Ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you, baby. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I
ของบซื้อสี่แข้ง สื่อโหม อลอนโซ ยื่นบอร์ดลิเวอร์พูลหากต้องการให้คุมทีม กลายเป็นที่จับตามองสำหรับอนาคตของอาร์เนสล็อตกุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์หลังจากที่ผลงานการคุมทีมไม่ดีเหมือนก่อน แพ้ในลีกไปแล้วถึง เจ็ด นัด และมีแต้มตามหลังจ่าฝูงมากถึง สิบสี่ คะแนน จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้สื่อหลายสำนักประโคมข่าวว่า ชาบี อลอนโซ อดีตผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดกลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานต่อ หากกุนซือชาวดัตช์โดนปลดก่อนหมดสัญญา ล่าสุดฟิชเจส สื่อดังแดนกระทิงดุ ได้เผยว่า หากโค้ชชาวสเปนเข้ามารับงานคุมทีมแทนนั้น เจ้าตัวต้องการคำยืนยันจากบอร์ดบริหารว่าจะอนุมัติงบในการเสริมทัพอย่างน้อย สี่ ราย ซึ่งทั้ง สี่ รายประกอบด้วยมิกกี้ฟันเดอร์เฟนกองหลังของสเปอร์ส อดัมวอร์ตันกองกลางจากคริสตัลพาเลส แบรดลีย์บาโคล่าปีกจากเปแอสเช และไมเคิลโอลิเซ่ปีกของไบเยิร์นมิวนิกสำหรับชาบี อลอนโซ แยกทางกับเรอัลมาดริดเมื่อช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังเข้ารับงานเพียงแค่ หก เดือนเท่านั้น โดยมีสถิติคุมทีมชนะ ยี่สิบสี่ นัด จากทั้งหมด สามสิบสี่ เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ยชนะ เจ็ดสิบจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของบอร์ดบริหารราชันชุดขาว ตำนานเตือนสตาร์ลิเวอร์พูลตำแหน่งตัวจริงไม่ปลอดภัยแล้ว เวนรูนี่ตำนานแข้งแมนยูออกมาแสดงความเห็นว่ามิลอสเคอร์เคสตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบากแล้ว ในตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของลิเวอร์พูลหลังทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานในฤดูกาลนี้ พร้อมชี้ว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันควรไปเคาะประตูหากุนซืออาร์เนอ สล็อตเพื่อทวงตำแหน่งตัวจริง ลิเวอร์พูลทุ่มเงินราว สี่สิบ ล้านปอนด์คว้าตัวเคอร์เคสวัย ยี่สิบสอง ปีมาจากบอร์นมัธหลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มโดดเด่นตลอด สอง ฤดูกาลก่อนหน้า จนเคยมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ และได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างไรก็ตาม ฟูลแบ็กทีมชาติฮังการีกลับไม่สามารถรักษามาตรฐานเดิมเอาไว้ได้ โดยเฉพาะในเกมรับที่ถูกตั้งคำถามอย่างต่อเนื่อง แม้สล็อตจะยังแสดงความเชื่อมั่นและส่งเขาลงเป็นตัวจริงเกือบตลอดซีซั่นก็ตาม ซึ่งทางรูนี่มองว่าจากฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอของเคอร์เคส นี่คือโอกาสของโรเบิร์ตสันในการกลับมาทวงบทบาทสำคัญ พร้อมชี้ว่ากัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ยังมีคุณภาพประสบการณ์ และความเป็นผู้นำที่ลิเวอร์พูลต้องการ ผมคิดว่าด้วยฟอร์มของเคอร์เคสในฤดูกาลนี้ ถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหรือเป็นส่วนหนึ่งของบอร์ดบริหาร ผมคงไม่ปล่อยตัวโรเบิร์ตสันไปตอนนี้ เพราะพวกเขากำลังดิ้นรนเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก โรเบิร์ตสันยังมีเหตุผลที่จะได้ลงเป็นตัวจริงให้ลิเวอร์พูลอยู่ เนื่องจากเคอร์เคสเข้ามาและทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก ช่วงหลังๆเขาเล่นได้ดีขึ้น แต่พอได้ดูเกมกับบอร์นมัธแล้ว ผมคิดว่าเขายังคงเล่นได้ไม่ดีเหมือนเดิม ดังนั้นถ้าผมอยู่ที่ลิเวอร์พูลผมคงไม่อยากให้โรเบิร์ตสันออกจากทีมไปตอนนี้แน่นอน ผมคิดว่าถ้าคุณเป็นโรเบิร์ตสัน คุณคงไปเคาะประตูบ้านอาร์เน่สล็อตแล้วบอกว่า ผมควรจะได้ลงเป็นตัวจริง เพราะอย่างที่ผมบอกไป เขาอายุยังน้อย เขาอาจจะไม่เร็วเท่าเมื่อก่อนแล้ว แต่เขาก็ยังแข็งแรงดีอยู่ ทั้งนี้ รายงานล่าสุดยังระบุว่าลิเวอร์พูลได้ปิดโอกาสการย้ายไปสเปอร์สของโรเบิร์ตสันแล้ว ซึ่งสะท้อนว่าทีมยังมองเห็นความสำคัญของเขา และศึกแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ น่าจะดุเดือดกว่าที่คิด